100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วงแชร์เล่าข่าวเด็ด
เอาละค่ะ
ค่ะ
15:12 น.นะคะอยู่ต่อกับแชร์เล่านะคะกับพี่นงนะคะแล้วก็เก๋นะคะคุณผู้ฟังก็ทักทายกันเข้ามานะคะแล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นข่าวที่เรานำเสนอไปอย่างคุณณชนนะคะคนใจดีบอกว่าสิ่งที่ต้องคิดตามถ้าโลกพัฒนาเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงเจริญสูงมากขึ้นแล้วพุทธศาสนาต้องปรับเปลี่ยนวิธีสอนธรรมะตามการเปลี่ยนแปลงของโลกด้วยหรือไม่นะคะก็คุณณชนก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะส่วนคุณชินโสพลบอกว่าเทศนิ่งๆแล้วไปนั่งติดกันเทศไม่ค่อยมีใครฟังนอกจาก
ค่ะ อืม อืม
เป็นคนสูงอายุนะคะอาจจะไม่มีเรื่องของวัยรุ่นเนี่ยเข้าไปติดตามนะคะก็ส่งความคิดเห็นกันเข้ามานะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะคุณสุนทรี
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าคนไหนน้องเก๋คนไหนแม่นง <laughs> แม่นงเสื้อสีเขียวค่ะ
สีเขียวน้องเก๋สีม่วง
น้องเก๋สีม่วงออกฟ้าฟ้า
ดูตาก็ได้เพราะน้องเก๋จะตาสวยกว่าของนงนี่จะชั้นเดียว <laughs> เดี๋ยวทักทายคุณลุงเทียนหน่อยค่ะ
ค่ะ
คุณลุงเทียนท่าฉลอมนะคะส่งกลอนมาให้อีกแล้วนะคะบอกแชร์วันนี้พี่นงกับน้องเก๋
ค่ะ
ไม่รวนเรเล่ารู้ดูทุกข่าวเด็ดแน่นอนสะท้อนทุกเรื่องราวเล่ากันยาวอย่างยิ่งไม่นิ่งเฉยวัคซีนมีไว้ฉีดไม่ปิดกั้นมีมุ่งมั่นว่าดีชี้เฉลยคุณหมอขอแนะนำจำเอื้อนเอ่ยอย่าละเลยเผยถึง1ในล้านโอ้แสดงว่าฟังตั้งแต่ตอนต้นเลย
โอ้โหแล้วก็จับประเด็นได้ด้วยนะคะนั้นเป็นประเด็นเรื่องของการฉีดวัคซีนในเด็กนะคะก็ผู้ปกครองก็ต้องไปตัดสินใจแล้วก็ชั่งใจดูนะคะส่วนสัปดาห์ที่ผ่านมาร้อนแรงเรื่องของการเมือง
ใช่ค่ะขอบคุณคุณลุงเทียนนะคะ ค่ะ ค่ะ อือหือ ค่ะ
นะคะเรื่องของภายในพรรคพลังประชารัฐการปลด2รัฐมนตรีช่วยไม่ว่าจะเป็นคุณธรรมนัสคุณนฤมลแล้วก็เมื่อวานที่ผ่านมาในสภานะคะก็เรียกได้ว่าผ่านฉลุยไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของวาระ3นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของเนื้อหาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญจุดใหญ่ๆก็คือการแก้ไขเลือกตั้งจากบัตรเลือกตั้ง1ใบไปเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบนั่นหมายความว่านะคะก็คือ1ใบนะคะให้เลือกสสเขตจำนวน400คนอีก1ใบเลือกสสบัญชีแบบ100คนนั่นเองนะคะแต่ว่าเรื่องของการคำนวณอะไรต่างๆเนี่ยเห็นว่าจะต้องไปรอลุ้นเรื่องของกฎหมายลูกหลังจากร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ประกาศแต่ว่าพอผ่านแบบนี้แล้วเนี่ยก็มีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะการเมืองหลังจากนี้เนี่ยสำหรับบัตรเลือกตั้ง2ใบ
ค่ะ
มันจะไปในทิศทางไหนอย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้เราชวนนะคะ
ค่ะ
ทางด้านนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตบุญโปร่งนะคะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะมามองการเมืองกับบัตรเลือกตั้ง2ใบกันหน่อยนะคะว่าทิศทางการเมืองหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรอาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณนงวดีคุณจุฬารัตน์แล้วก็ท่านฟัง 100.5 ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์มองอย่างไรดีคะ คือบัตรเลือกตั้ง2ใบนี่นะคะ พิจารณาดูแล้วเนี่ย พรรคการเมืองไหนจะได้ประโยชน์หรือว่าจะเสียประโยชน์บ้างคะอาจารย์
โอเคครับในเบื้องต้นเนี่ยมันเท่ากับตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนส่วนใหญ่นะครับที่มีเสียงบ่นกันหนาหูเลยว่าบัตรเลือกตั้งแบบใบเดียวในการเลือกตั้งรอบที่แล้วเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องฉันทามติหรือความต้องการของประชาชน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้คือถ้ากลับไปใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบเนี่ยมันคือเท่าออกแบบเลือกพรรคที่ใช่เลือกคนที่ชอบ
อืม
นะครับอันนี้คือประเด็นในเรื่องส่วนของประชาชน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่รายละเอียดที่เราจะทราบไปเราก็ทราบใช่ไหมว่าพรรคการเมืองขนาดใหญ่เนี่ยมันจะมีความได้เปรียบมากนะครับในแง่ที่เราเห็นว่าประสบการณ์ในอดีตครั้งก่อนนะครับก่อนมีการเลือกตั้งปี
ค่ะ
62 เนี่ยพรรคการเมืองขนาดใหญ่มันจะอะไรมีสภาพกำลังในการกวาดในการต้อนในการดูสสเขตมากขึ้น
อืม ค่ะ
เพราะบัตรเลือกตั้ง2ใบเนี่ยมันเราเห็นกติกาแล้วว่าสสเขตจะเพิ่มมาจาก50ที่นั่งเป็น400ส่วนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยจาก150ลดเหลือ100เดียวนะครับทั้งหมดจาก500เสียงเนี่ยนั้นพรรคการเมืองขนาดกลางไปค่อนใหญ่และพรรคการเมืองขนาดใหญ่จะได้เปรียบส่วนพรรคการเมืองขนาดเล็กเนี่ยมีโอกาสที่จะสูญพันธุ์สูง
ค่ะ อือหือ
นะครับถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็นำไปสู่ การอธิบายว่าเอาละ เอาความพอใจของเสียงข้างมากเสียงส่วนใหญ่ของผู้คนนะครับมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ถึงรายละเอียดว่าพรรคการเมืองที่มีความหลากหลายไอ้ตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่แต่ท้ายสุดเนี่ยเพราะเมื่อมันผลักดันนำไปสู่การผ่านวาระ3เนี่ยผมคิดว่าบรรยากาศทางการเมืองโดยเฉพาะนอกสภามันจะคลี่คลายว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ใช่การซื้อเวลานะครับพอผ่านไปเนี่ยโอเคละเอาละเราเห็นภาพตรงนี้ชัดขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับต้องรออีก15วันเพื่อกราบบังคมทูลกันนะครับให้ทรงลงพระประมาภิไธยว่าไอ้กฎหมายจะมี ผลบังคับใช้ได้เมื่อไหร่นะครับครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะ ถ้าในความหมายของพรรคใหญ่ของอาจารย์คือพรรคไหนยังไงบ้างคะที่จะได้ประโยชน์จากบัตรเลือกตั้ง2ใบ
คืออย่างนี้ครับคุณนวดีคุณจุฬารัตน์หลายคนก็เชื่อว่าอย่างพรรค พลังประชารัฐพรรคเพื่อไทยนะครับจะได้เปรียบส่วนประชาธิปัตย์เขาก็เชื่อว่าเขามีฐานการเมืองฐานเสียงนะครับที่อยู่ในเฉพาะกทมหรือภาคใต้เนี่ยเขาน่าจะได้พื้นที่เสียงตรงนี้กลับมาบ้างแต่จริงๆแล้วมันจะเป็นการ สู้กันระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐแต่หลายคนก็ปรามาสเฮ้ยถ้าพลังประชารัฐเนี่ย ทำออกแบบนี้ระวังเพื่อไทยแลนด์สไลด์นะผมว่าเตรียมแผนสำรองในการต่อสู้ไว้แล้วฮะหมายความว่าหลายคนก็คงทราบแล้วว่าหลัง30กันยาเนี่ยคุณฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะตั้งเกษียณแล้วก็มีการ
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไร จัดเตรียมพรรคการเมืองซึ่งจดทะเบียนรับรองโดยกกต.ไว้แล้วนะครับพรรคนี้จะเป็นพรรคหลักสาขา2ของพลังประชารัฐ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าพลังประชารัฐก็จะมีพรรคการเมืองหรือเครือข่ายที่เป็นพันธมิตรอย่างแน่ๆที่มีโอกาสเป็นพรรคขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ไปด้วยกันเนี่ยถึง2พรรค
อือหือ
นั่นหมายว่าตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะครับของพลังประชารัฐ ซึ่งหวังว่าในสสเขตหากมีการแค่อะไรกกต.ดีไซน์ที่มันไปลงในพื้นที่ฐานเสียงของตัวเองเนี่ยนะครับก็อาจจะมีโอกาสได้สิทธิ์ได้เปรียบสสเขตมากขึ้นส่วนพรรคใหม่ที่เกิดขึ้นก็อาจจะมากวาดหรือเผื่อคะแนนตกหล่น นะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ย ต้องอย่าลืมนะครับว่าในการจัดตั้ง พรรคร่วมรัฐบาลในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นทำให้พรรคร่วมรัฐบาลที่จะมาทำงานร่วมพลังประชารัฐเพื่อสนับสนุนคุณประยุทธ์เนี่ยอาจจะไม่ง่าย
ค่ะ
นะครับนั่นหมายความว่า ความสำเร็จในการแก้ปัญหาโควิดมันจะกลายเป็น ข้อถกเถียงว่ารัฐบาลหรือความชอบธรรมในการไปต่อของคุณประยุทธ์เนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหนซึ่งดูแนวโน้มเนี่ยมันเหนื่อยดังนั้นการมีพรรคการเมืองใหม่เนี่ยที่รองรับเนี่ยนะครับโดยคุณฉัตรชัยพรหมเลิศเนี่ยอาจจะเป็นการที่ไม่ง้อเสียงพรรคร่วมที่พูดง่ายๆว่าพลังประชารัฐยืนพื้นไว้100นะครับแล้วก็พรรคใหม่ของคุณฉัตรชัยพรหมเลิศเนี่ยอาจจะได้สัก60หรือ70เสียงไอ้ตรงนี้ก็จะมีอำนาจต่อรองมากขึ้น
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยพลังประชารัฐอาจจะไม่ชูคุณประยุทธ์เป็นหัวหน้าเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอาจจะเป็นพรรคการเมืองใหม่เพื่อเป็นการ rebranding ภาพลักษณ์ภาพพจน์นะครับเพื่อ
ค่ะ
ในการง่ายในการชูการหาเสียงเพราะพลังประชารัฐเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณธรรมนัสก็ทราบอยู่ว่าคุณธรรมนัสบท นะครับกับคนใกล้ชิดเนี่ยว่าในการที่สสพลังประชารัฐลงไปหาเสียงเนี่ยนะครับอธิบายประชาชนในพื้นที่ยาก
อืม
นะครับเรื่องการแก้ปัญหาโควิดเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็ความใกล้ชิดของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในรัฐบาลไม่ว่าคุณประยุทธ์คุณอนุพงษ์เนี่ยไม่ได้ให้การสนับสนุนสสในพลังประชารัฐเท่าที่ควร นี่ไงครับมันก็เลยเป็นสูตรว่าเอาละเขามองแล้วว่าเกมเผื่อเหลือเผื่อขาดในขณะเดียวกันเพื่อไทยเองนะครับคุณนงวดี
อืมค่ะค่ะ
จุฬารัตน์เขาก็ต้องมีพรรคในของคุณหญิงสุดารัตน์หรือพรรคกลุ่มแคร์หรืออะไรต่างๆหรือสาย
ค่ะ
ทางเลือกแนวทางประชาธิปไตยเนี่ยก็ต้องมาสู้กันแต่เราก็หลงลืมไม่ได้ว่าเรามีพรรควุฒิสมาชิกอีก250เสียง
ค่ะ
อืม
ซึ่งอยู่อีกสภาหนึ่งซึ่งมันรู้อยู่แล้วว่าโจทย์ตรงนี้เขาตอบว่าใครคือนายกในดวงใจนะครับอันนั้น สิ่งสำคัญที่สุดครับว่าการบริหารวิกฤตศรัทธาของคุณประยุทธ์จะกลับมาได้ยังไงมากกว่านะครับเขามีบังพานรอไว้แล้วแหละชงเพื่อจะประเคนให้คุณประยุทธ์กลับมาแต่จะกลับมาเนี่ยประชาชนจะรับได้หรือไม่ นะครับนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืมค่ะคือมีสารตั้งต้นไว้อยู่แล้ว250เสียงพรรคสวเหมือนที่อาจารย์ว่าใช่ไหมคะทีนี้มันภาพมันจะไปเหมือนกับก่อนหน้านี้เลยไหมอาจารย์คะแต่ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีรัฐธรรมนูญปี60ก็คือเป็นรัฐธรรมนูญปี40ใช่ไหมคะก็คือพรรคเพื่อไทยนี่ก็จะนำมาภาพมันจะประมาณนั้นไหมคะอาจารย์หรือว่ามันจะมี
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อะไรที่จะเปลี่ยนนัยยะไปบ้างไหมคะอาจารย์
มันจะมีการพูดคุยในรายละเอียดว่าคะแนนตกน้ำเมื่อก่อนเนี่ยต่ำพรรคการเมืองที่ไม่ถึง
ใช่
5% เนี่ย
ค่ะ
นะครับจากกายไม่ถูกไปนับนะครับพรรคเล็กๆจะเสียเปรียบนะแต่ครั้นี้มีการพูดคุยว่าเอาละคะแนนตกน้ำเนี่ยหรือมันสมเหตุสมผลว่าพรรคที่ได้คะแนนเสียงเนี่ย ไม่ถึง 1% จาก 5 หรือ 1 นะครับ 1% ขึ้นไปได้ที่นั่งหมด
ค่ะ
ไอ้อย่างเงี้ยมันก็ยังสมเหตุสมผลเพราะว่ามันตอบโจทย์ว่าการเลือกตั้งปี 62 เนี่ยเราได้นักการเมืองแบบพวกเสียงเดียวเสียงอะไรล่ะพรรคการเมือง
ค่ะ
อะไรผมจะเรียกอะไรเศษ
ปัดเศษ
ไม่รู้ ปัดเศษนะ
ปัดเศษ
ไม่รู้จะใช้คำสุภาพยังไงนะครับแล้วคุณภาพแต่ละคนเป็นยังไงคุณนงวดีคุณจุลลักษณ์เห็นไหม
ค่ะ
ค่ะ
นะแต่คนมีฤทธิ์มีเดชนะครับทำให้พวกเราเวลาฟังดูการแถลงข่าวหรือออกในการประชุมที่สภาเราได้แต่เบ้ปากอ่ะบางทีมันที่ขบขัน
อืม
นะครับบางทีเป็นการ
อ่า
รบกวนสติปัญญาในการรับชมพวกเรามากนะเอาจริงๆพวกสสปัดเศษเนี่ยดังนั้น เมื่อเราเห็นว่าโอเคแหละฉันทามติประชาชนซึ่งหลายคนคาดการณ์นะครับว่ามันควรจะเป็นข่าวคราวที่แล้วในการเลือกตั้งเนี่ยสสหนึ่งที่นั่งเนี่ยในปาร์ตี้ลิสต์ควรขั้นต่ำเนี่ย
อืม
71,000 คะแนนแต่ไม่รู้กกตเนี่ยเขาเอาสูตรพิสดารมาจากไหนนะครับสูตรคำนวณเนี่ย
อืมค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็ยังไม่อธิบายว่าจะทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจว่าท่านคำนวณยังไงว่าคะแนนบางพรรค 28,000 ก็ได้ละน้อยกว่าการเลือกตั้งนายกอบจบางจังหวัดซะอีกก็ได้เป็นสส
ค่ะ
คุณนงวดีคือผมไม่รู้นะถ้าผมเป็นกกตเนี่ยผมอายเอาปีผมหัว
อืม ค่ะ
ค่ะ
นึกออกไหมฮะมันตอบประชาชนไม่ได้แต่รอบเนี้ยมันคงจะอธิบายแล้วก็มีการเพื่อระมัดระวังการถูกวิพากษ์วิจารณ์และความชอบธรรมกันได้ที่มาของเก้าอี้ของสสโดยเฉพาะระบบบัญชีรายชื่อนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าก็ต้องไปลุ้นอีกทีนะคะเพราะว่าเรื่องของการคำนวณสสบัญชีรายชื่อเนี่ยก็ต้องไปรอลุ้นในกฎหมายลูกเนาะหลังจากนี้นะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงแต่อาจารย์ดูแล้วเนี่ยถ้ามองเรื่องของพรรคเล็กเนี่ยน่าจะหายไปหมดเลยไหมคะสำหรับกฎกติกาใหม่เลือกตั้งบัตร2ใบเนี่ยค่ะ
มีผลครับเผลอๆอย่างพรรคของคุณเสรีพิสุทธิ์พรรคของคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยนะครับ
อืม
น่าจะล่าพนาสูตรนะถ้าไม่ไปรวมพรรคใหญ่กว่านี้นะครับ
อืม
เหนื่อยนะครับเพราะว่า
อืม
มันจะมีนอกจากนี้มีพรรคการเมืองใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมาไม่ว่าพรรคกล้าหรือพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ไทยสร้างไทยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คือความใหม่เนี่ยมันอาจจะมาแชร์นะครับพื้นที่แชร์เก้าอี้ได้แล้วการเดียวกันก้าวไกลก็ต้อง rebranding ตัวเองว่าที่ผ่านมา50ที่นั่งเนี่ยที่ได้มาจากปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย
อือหือ
เขาจะอยู่ยังไงเพราะสสเขตผมเชื่อเหลือเกินว่าสสเขตหนีไปอยู่พรรคที่ใหญ่ขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐหรือไปเพื่อไทยหรือภูมิใจไทยเนี่ยมีโอกาสทั้งสิ้นอย่างเพื่อไทยที่ก้าวไกลจะเล็กลง
ค่ะ
นะครับจะ
อืม
downsizing ของตัวเองฉะนั้นมันมีแนวโน้มว่าในภาวะแบบนี้การเมืองมันก็จะมีโอกาสที่เอาล่ะเกิดรัฐบาลผสมแน่ๆ
อือหือค่ะ
แต่รัฐบาลผสมที่จะพูดง่ายๆว่าอำนาจต่อรองมีไหมมี นะครับมีมากกว่าพรรคเล็กแน่ๆนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ย เราเห็นว่าอย่างคุณธรรมนัสนะถ้าไม่โดนศาลรัฐธรรมนูญหรือปปชชี้มูลเนี่ยถ้าฉีกตัวเองออกมาเนี่ยแล้วมาตั้งพรรคการเมืองหรือย้ายไปอยู่พรรคการเมืองอื่นที่ไม่อยู่พลังประชารัฐอีกต่อไปเนี่ย ก็จะเป็นทางเลือกจะเป็นตัวแปรสำคัญอย่างหนึ่งนะครับคุณนงวดีจุฬารัตน์คืออีกหน่อยเราอาจจะเห็นพลเอกกลับมาคุยร้อยเอกอีกก็ได้
ค่ะ อื
อื
ถูกไหมฮะ
ม
มค่ะ
ค่ะ
อาจารย์อย่างก้าวไกลนี่อาจารย์คิดว่าคือก้าวไกลเนี่ยรอบที่ผ่านมาเนี่ยเลือกตั้งเนี่ยคือ กติกาใหม่นี่คือได้ประโยชน์กับก้าวไกลน่าจะมากที่สุดเลยนะคะอาจารย์ค่ะอย่างรอบนี้เนี่ยก็คือก้าวไกลเขาก็ไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญในข้อนี้เรื่องของบัตร2
ใช่ครับ
อืม
ใบเนี่ยนะคะอาจารย์ว่าก้าวไกลเนี่ยอนาคตนี่คือจะเป็นยังไงบ้างอาจารย์
ผมว่าเขาได้รับผลกระทบหนักมากเพราะในขณะนี้
ค่ะ
พรรคที่จะมาแทนที่หรือขโมย voter ของเขาโดยเฉพาะจากคนรุ่นใหม่เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ผมสังเกตว่าเพื่อไทยเนี่ยทำการบ้านตรงนี้อย่างหนัก
อ่า
นะครับ
ค่ะ
คือการพูดง่ายๆว่าดูม็อบการชุมนุมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแนวทางที่คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อมารวมตัว
อืมค่ะ
นะครับกับการชุมนุมของกลุ่มคณะกลุ่มราษฎรกลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยในขณะเดียวกันพื้นที่ในสื่อออนไลน์ Clubhouse ที่คุณโทนี่ก็ใช้พื้นที่ตรงนี้มากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ส่วนมากเป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้าไปฟังแล้วก็ยอมรับแนวคิดแนวทางตรงนี้ในขณะที่ก้าวไกลเนี่ยห่างเหินหรือการทำกิจกรรม เกี่ยวกับการรักษาฐานเสียง voter นอกจากการอภิปรายมุ่งโจมตีรัฐบาลเท่านั้นเราไม่เห็นภาพอะไรตรงจุดอื่นที่ก้าวไกลจะปรับตัวได้นอกจากคัดค้านและไม่เห็นด้วยต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับในเรื่องประเด็นระบบบัตรเลือกตั้ง2ใบ นะครับเหนื่อยผมว่าเขาเหนื่อยแล้วที่นั่งเนี่ย
อืม
เผลอๆเนี่ยนะครับอาจจะเป็นอยู่ในลักษณะถ้าตัวเลขคือ20 ลบๆเอางี้แล้วกัน
อือฮึ ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยความเป็นไปได้ในการที่เมื่อวานนี้คุณหมอระวีออกมาบอกว่าพรรคเล็กเนี่ยเล็งๆเอาไว้จะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความเพื่อสกัดการเลือกใช้บัตรสองใบอย่างงี้ถ้าจะไปขอเสียงภูมิใจไทยขอเสียงก้าวไกลในการหนุนเพื่อที่จะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความอาจารย์มองดูแล้วจะยังไงคะ
อืม
เสียงเนี่ยต้องขอถึง74เสียงถ้าจำไม่ผิดนะครับมันค่อนข้างเยอะแล้วสิ่งสำคัญเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะ
อืม
เอาเข้าจริงก้าวไกลเขาก็เสนอคุณพิธาเสนอเองว่าถ้าสูตรคำนวณเนี่ย นะฮะระบบบัญชีรายชื่อคือ1เหลือ 1% จาก 5% เหลือ 1% อย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นเนี่ย
ค่ะ
ผมว่ามันอยู่ในเงื่อนไขที่ก้าวไกลพอรับได้
อ
นะครับ
อ๋อื
ม
ยังพอรับได้แต่พรรคเล็กอย่างผมเนี่ยอย่างคุณหมอระวีอะไรต่างๆพวกพรรคพวกนี้ไม่ถึง 70,000 เสียงอ่ะไปยาก
อืม อืม
นั้นเขาได้รับผลกระทบเป็นแต่ก้าวไกลเนี่ยนั่นคิดหมูขี้หมาแล้วก็ได้ครึ่งล้านเสียงแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ 500,000 600,000 เนี่ยน่าจะทำได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้แต่ว่าอยู่ที่ว่าสูตรคำนวณเนี่ยเขาจะได้กี่ที่นั่งตรงนี้มากกว่านะครับ
อืมค่ะอาจารย์พอจะประเมินจากณตอนนี้ได้ไหมคะว่าจะเกิด
อืม
ปรากฏการณ์ประเภทว่า ข้ามขั้ว <laughs> จับมาจับมือกันอะไรอย่างนี้มีโอกาสเกิดขึ้นไหมคะอาจารย์คะ
ซุปเปอร์ดีลผมว่ามันเกิดยากนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันทำให้คนจินตนาการไปไกลเยอะมาก
ค่ะ
ทีนี้คุณนวดีคุณจุฬารัตน์กรณีที่เกิดขึ้นกับคุณธรรมนัสเนี่ยนะครับโดนคุณประยุทธ์เชือดเนี่ย
ค่ะค่ะ อืม
หลายคนในนักวิเคราะห์อีกอะไรอีกแง่หนึ่งก็บอกว่าเนี่ยคุณธรรมนัสรับโจทย์จากคนแดนไกลมีดีลคนแดนไกล
ค่ะ
อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคุณธรรมนัสเนี่ยโดนสลังพลุน
อืม
นะครับโดยเฉพาะอดีตสมาชิกใน1 ใน 4 ชคนหนึ่งเนี่ยซึ่งผลักนะครับเป็นนกรู้ไปเป็นอะไรกาคาบข่าวไปบอกคุณประยุทธ์
ค่ะ
คนที่เป็นลักษณะกาคาบข่าวคนคนนั้นก็เดินเข้าออกบ้านจันทร์สองล่า
อื้อฮื
นึกออกไหมครับ
อืม
อค่ะ
นั้นมันก็ไม่มีอะไรอะทุกอย่างมันจินตนาการไปได้ทั้งสิ้น
อืม
ผมเพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคุณธรรมนัสเนี่ยเป็นมันน่าจะมาจากที่คุณประวิตรเนี่ยไม่ได้คุยรายละเอียดอย่างลึกซึ้งอย่างตรงไปตรงมาคุณประยุทธ์มากกว่าถามว่าความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยผ่านหูผ่านตาคุณประวิตรไหมระหว่างคุณธรรมนัสที่เขาไปพบคุณประวิตรหรือนำไปสู่ข้อต่อรองอยากจะได้กระทรวงมหาดไทยหรือมีการปรับคณะรัฐมนตรีอะไรกันแล้วแต่เนี่ย
อืม
คุณประวิตรผมคิดว่าคุณประวิตรรับทราบมาตลอดเพียงแต่ว่าอาจจะพูดรายละเอียดไม่หมดกับคุณประยุทธ์อาจจะเกรงใจ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เชื่อว่าคุณประยุทธ์จะเล่นเกมเร็วแบบนี้นะครับอันนี้มันก็มีผลเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
อาจารย์มองการเมืองตอนนี้นะคะถ้าหลายคนเขาก็วิเคราะห์กันตอนนี้เนี่ยทางเลือกของนายกรัฐมนตรีอาจจะมี3ทางอย่างเช่นปรับครม.ยุบสภาลาออกตรงนี้แนวทางแนวโน้มถ้าให้อาจารย์มองเป็นไปในทางไหนยังไงเหรอคะ
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับสักอย่างนะครับ
อืม
ยุบสภากลาออกไม่มีทางเป็นไปได้เลย
อืม
ส่วนปรับครม.เนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกที่ เกิดขึ้นแต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่9เห็นไหมมีแค่ปลดคุณธรรมนัสกับคุณนฤมลออกไปสองเก้าอี้แต่ยังไม่ตั้งใครมาทดแทนนั่นหมายความว่าเก็บ2เก้าอี้เนี่ยไว้ประเมินนะครับพฤติกรรมความเคลื่อนไหวสสในพลังประชารัฐ นะครับซึ่งแน่นอนคุณนวดีคุณจรัตน์ตอนนั้นเราก็เห็นมหกรรมพวกนักกีฬานักวิ่ง
ค่ะ
นะครับ
<chuckles> ค่ะ อืม
เดิน ล้อมหน้าล้อมหลังคุณประยุทธ์เนี่ยนะครับผมอาสาทำงานเพื่อพรรคกับท่าน1 2 3 4นะฮะมันก็มีคนอธิบายและสำคัญเนี่ย จะไม่ตั้งเพิ่มก็ไม่ได้เพราะอย่าลืมนะครับว่ารัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรเนี่ย ถ้าไม่แต่งตั้งก็คือไม่มีโควต้าจากพลังประชารัฐเลยเป็นประชาธิปัตย์เป็นภูมิใจไทยเป็นชาติไทยพัฒนาอันนี้
อืม
อืม
สำคัญเรื่องฐานเสียงมันต้องมีนะครับส่วนของเก้าอี้คุณนฤมลเนี่ยจริงๆแล้วยุบไปก็ได้เพราะว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับแค่ว่าการคนเดียวก็เพียงพอแล้วแต่อาจจะไปเปิดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับเพราะว่าเพื่อให้เป็นโควต้าของพลังประชารัฐจริงๆเพราะว่าไม่นับของคุณอนุพงศ์นะคุณอนุพงศ์เนี่ยไม่ใช่นะครับไม่ได้เป็นสมาชิกแต่นั้นจะเป็นเก้าอี้มท.4สักตัวหนึ่ง
อืมค่ะ อือฮึ
นะครับเพื่อให้สสพลังประชารัฐได้ขับเคลื่อนได้กระชุ่มกระชวยหน่อยในการขับเคลื่อนนโยบายโปรเจกต์ต่างๆออกมาให้อย่างนี้มีความเป็นไปได้แต่ว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้ผมว่าคงทิ้งช่วงไปสัก 2-3 เดือน
อืม
นะครับ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็แห่งความเป็นไปได้คือปรับครม.แต่ไม่เร็ว
อืม
ขอดูก่อนอาจจะประเมินก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะ
นะคะก็เป็นเรื่องของการเมืองนะคะที่เหมือนอาจารย์วันวิชิตบุญโป่งเนี่ยมาฉายฉากทัศน์ให้เราได้เห็นนะคะว่าพอเรากลับมาใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบการเมืองมันจะเดินหน้าต่อไปยังไงเพราะว่าเราจะต้องใช้กติกาเนี้ยสำหรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในครั้งหน้านั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม อืมใช่ค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วงแชร์เล่าข่าวเด็ด
คลื่นข่าว MCOT News FM 100.5 ทลายทุกข้อจำกัด ฟังชัดทุกเรื่อง ข่าวไว ใกล้ชิด ตรงใจ เป็นสปอตไลท์ให้สังคม
เกาะติดข่าว
ต่อติดข่าว 15:30 น. 11 กันยายน 2564 สถานีวิทยุ MCOT News FM 100.5 ปมจ.อสมท ได้รับรางวัลสถานีข่าวและสาระยอดเยี่ยมในการประกาศผลรางวัลนาฏราชครั้งที่ 12